อ๋อครับผม สวัสดีครับ YourMOOD ครับจาก Wolf Music นะครับ ชื่อจริงสุรัตน์รุ่งพุทธิกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อบอยครับ YourMOOD เป็น AKA
เออ
ใช่
หลายคนยังไม่รู้เลยว่าเราชื่อเล่นชื่อบอยเนาะ
ใช่ ชื่อบอยครับผม
เป็นไงบ้างเราเป็นไวรัลใน TikTok แต่อย่าเล่นกับไฟ
เหรอครับ
เออ อ่าได้พี่ไม่ติดนะลูกพี่ก็ร้อน
อ่า อ่าพี่ไม่ติดอ่า
อ๋อเป็นไวรัลเลยเหรอพี่
อ่า
ใช่
ก็ ขอบคุณครับขอบคุณที่ดู
จริงๆเพลงนี้มันต้องร้องจาก inner ยังไง อย่าเล่นกับไฟอ่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ
อ่า
จริตเราก็คือ
แต่เราคือได้เลยนะ
เออ
ได้เลยเหรอพี่
ได้
เออ
จริงๆเป็นไงบ้างพอมาเพลงนี้เป็นไวรัลแล้วคนก็แบบว่าเริ่ม
ประมาณนี้
เออ
จำว่าเอ้ยเรา
จำเพราะว่าหัวเป็นเพลิงสีไฟป่ะครับ
อ่า
<laughs> ก็ดีใจครับ แล้วก็ไม่คิดว่า จะไปเป็นไวรัลใน TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่
จริงๆจริงๆเรารู้ตัวไหมว่าเราตอนนี้เราเป็นไวรัลจะเป็นคนดังไปแล้ว
จริงเหรอพี่
เออ
ไม่รู้เลย
เออ
ไม่รู้เลยครับ
เพราะหลายคนลุ้นว่าเราจะเล่นกับไฟถกได้แค่ไหน
อ๋อเดี๋ยวหลังตกจากข้างล่าง
ถกจากข้าง
เดี๋ยวหลังตกข้างบนเดี๋ยวหลังตกจากข้างบนลงมาข้างล่าง
เออ
ดีกว่าครับ
เออ จริงๆรู้สึกไงพอคนเริ่มรู้จักเรามากขึ้นการใช้ชีวิตเราเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับผม ไปไหนมาไหนก็ เจอคนทักทายก็
อ่า
สวัสดีครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ตอนนี้เป็นอย่างไรมีคุณมาเข้ามาทักบ่อยไหมว่าเออเรารู้จัก
มีวันนั้นไปตลาดครับ
เออ
มีเป็นแม่ค้าทักครับ ว่าน้องเอาปลาทูเปล่า2 เข่งร้อย
อ๋อคือเรียก
ได้
เรียกตามอย่าง
ลูกค้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ได้เรียกชื่อเราเหรอ
ก็แบบเออ
ไม่ด้วย รูปหล่อเรียกรูปหล่อรูปหล่ออย่างเงี้ย
แต่ว่าเวลาไปไหนก็เรียกแบบพี่บอยหล่อมากพี่บอยหล่อมากจริง
อันนี้
เคยเห็นไหมเวลาแฟนคลับเขาเรียกเรา
เหมือนเคยได้ยินน้องเขาพูดใน TikTok
เออ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้างคะเวลาแบบเอ้
เขินมะเขินมะ
น้องเล้งเนี่ย
ยพี่บอยหล่อมาก
ตอนนี้ดังกับผมแล้วมั้งครับ
จริงๆเขินมาเพราะบอกพี่บอยหล่อมากพี่บอยหล่อมาก
เขินเขินเขิน
พี่บอยหล่อมาก
หรือว่ามันหล่ออยู่แล้วก็เลยเฉย
พอมันเริ่มมาจากตรงนั้นพอคอมเมนต์เราที่เวลามาเมนแบบรูปเราหรือเมนโพสเราอย่างเงี้ยก็จะเป็นมีแต่คำว่าพี่บอยหล่อมาก
ตอนแรกเขินตอนแรกไม่ถนัดไม่แบบไม่ชินเลยอ่ะก็เลยลองกลับไปส่องกระจกดูครับ
อ่า อ่าหล่อจริง
ก็หล่ออยู่นะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
อ่า
ๆก็คือโอเค
แต่คอนเทนต์เราเวลาทำอะไรมันก็หลายๆอันที่ก็จะได้แบบว่าเป็นกระแสเป็นไวรัลอย่างเงี้ย
อ๋อ ชอบทำคอนเทนต์อยู่แล้วครับแบบเป็นคนแบบอยากทำนู่นทำนี่ก็แบบปล่อยมาในโซเชียลก็ไม่รู้ว่าคนจะให้ความสนใจอะไรครับ
จริงๆเราเป็นคนชอบ create อะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นคนเฮฮาครับ happy happy อยู่แล้ว
จริงคิดนานไหมคะเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออยู่มันก็ปิ๊งไอเดีย
ปิ๊งปิ๊งแล้วก็ทำเลยครับ
อ่า
ใช่คิดไม่นานครับ
อ่า
ไอ้พวกคิดนานเนี่ยไม่ได้ลงครับไม่ได้ทำ
อ่า
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบเคยคิดนานๆแล้วก็ ไม่ลงละแต่อะไรที่มันคิดแป๊บเดียวเนี่ยลงเลย
แล้วอย่างสีผมนี่ต้องทำสีนี้ตลอดไปไหมทุกคนอาจจะจำสัญลักษณ์เขาแล้วว่าเออหัวผมสีแดงอะไรเงี้ย
ก็คือตอนนี้คนก็จำสีแดงแล้วใช่ไหมฮะ
เออ
สรุปเราขายหล่อหรือขายตลก
ขายตลกครับผม
เออ
ไม่แล้วสีผมนี่เราคิดไหมว่าเราจะเปลี่ยนสีหรือว่า
เออ
สีนี้คือภาพจำแล้ว
ตอนนี้ทำอยากถ้าคนยังจำสีนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสีครับพูดเล่นพูดเล่น
อ่า
จะเดี๋ยวทำยังจำสีนี้ก็ยังชอบสีนี้อยู่ครับ
อืม
ใช่
จริงๆถามมันทำไมถึงชอบสีแดงอ่ะ เพราะบางคนรู้สึกว่าถ้ามันไม่เซลล์ไม่เข้ากับหน้ามันก็จะแบบว่า
รู้สึก
ฆ่าตัวตาย
รู้สึกเป็นสีมงคลรู้สึกเป็นสีมงคลครับผมจริงๆแล้วเป็นคนเกิดเดือนมิถุนายน
อืม อ่าฮะ
แล้วดอกไม้ประจำเดือนมิถุนาเนี่ยคือดอกกุหลาบสีแดง
อ่าคืออ่า
อ๋อ
ใช่
ซับซ้อนมาก
จำเออ
ใช่อันนี้
ไม่น่าเชื่อ
เนี่ย
เราเป็นคนสายมูปะเนี่ยเราถึงดูแบบอะไรเงี้ย
เออ
รู้ได้ไงครับผม
ไปดูไปไป
อ่ะ
สายมูสายมู
ไปดูดวงมาก่อนหรือเปล่าว่าต้องทำสีนี้
สายมูใช่ไหม
ยังไม่เคยดูว่าต้องทำสีอะไรใช่แต่ว่าถ้าดูดวงเรื่องทั่วไปอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
ก็มีบ้าง
ชอบ
อ่า
แล้วถ้าจะให้เปลี่ยนสีอยากเปลี่ยนเป็นสีอะไร
โห พี่ว่าสีอะไรดีครับ
สีเขียว
มากกว่าแดงก็ไม่
สี
ไปดูดวงก่อน
ไหวเลยนะ
นั่นนี่พี่
ไปดู
เออ
นี่แดง
ดวงก่อน
เออ
มันก็เต็ม
ดูดวง
ไป
ที่แล้วนะ
ดูดวง
ดูดวงก่อน
ดูดวงก่อนไปดูดวงก่อน
ดูดวง
แนะนำให้ดูดวง
ดูดวง
<laughs>
อ่ะพูดถึงพอเปลี่ยนแล้วก็เพลงเราก็ประสบความสำเร็จเลยอย่างเงี้ยเออคิดว่ามันเกี่ยวไหม
เออ
เกี่ยวกับสีผมอะครับ
เออ
เออ
อ่า ถ้าในเรื่องดวงก็
ทำไมดู
ขอตอบว่าเกี่ยว
<laughs>
อย่างตอนนี้ไปที่ไหนหรือว่าไปร้านไหนเขาก็เอาเพลงเราไปร้องอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
อ๋อ
ดีใจครับแล้วก็ไม่คิดว่าเพลงตัวเองจะเข้าถึงคนฟังได้ขนาดนี้เพราะว่าเพลงลาก่อนเนี่ยปล่อยนานมากแล้วตั้ง
อ่า อ่าฮะ
2 ปีแล้วครับ
เออแต่เพิ่งกลับมาตอนนี้เพิ่งมา
แต่ตอนเนี้ยแต่เพิ่งมา
ใช่
ช่วงเนี้ย
ตอนนี้
ใช่
ยอดเพิ่งขึ้นตอนนี้
ทีนี้ก็
ใช่ครับเพิ่งขึ้นเมื่อแบบเมื่อ
เออ
เมื่อช่วงต้นปี
ช่วงปีที่แล้วแบบกลางปี
จริงๆเราวิเคราะห์ไหมว่าอะไรที่มันทำให้รู้สึกแบบว่า
เออ
ดาวราหูเคลื่อนครับผม
เมื่อกี้บอกไม่เกี่ยวกับ
จริงเหรอ เกี่ยว
ใช่ใช่
กับดวงเกี่ยวกับ
อ๋อราหู
เออ
ดวง
เปลี่ยนเหรอ
ราหูเปลี่ยนเพลงเลยมาเลย
ราหูเปลี่ยน ใช่ใช่
จริงเหรอ
จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเพลงเราดีอยู่แล้วเหรอ
แล้ววันที่มันมาดังอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างแบบอุ้ยเราก็ปล่อยมานานแล้วนะ
เออ เออ
ก็นึกถึงดาวราหูก่อนอย่างแรกเลยครับ
ราหูเคลื่อน
พูด จริงๆเพลงมัน ตอนทำกันอะตอนทำกับทอยอะก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ยเป็นอะไรที่
เพลงมัน อ่า อ่า
ชัดเจนที่สุดของ YourMOOD แล้วก็
อ่า
เราทำกันนานมากทำเป็นปีเลยครับเพลงลาก่อนเนี่ยกว่าจะได้ปล่อยครับ
อ่า อ่า อ่าอ๋อ
ก็รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องเข้าถึงคนฟังบ้างแหละไม่ช้าก็เร็ว
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าก็ตอนนี้มาแล้วก็รู้สึกดีใจครับ
อ่า
แล้วก็ตื่นเต้น
อย่างนี้เพลงต่อไปก็ต้องดูดวงดิดูฤกษ์ดูยามก่อนหรือว่ายังไง
เออเพลง เพลงต่อไป
เออเพลงต่อไปต้องดูดาวดูอะไรอย่างงี้ไหมเนี่ย
คิดอยู่ว่า ดูดีกว่าครับ
หรือว่าเรามีเพลงที่ปล่อยไว้อยู่แล้วหลายๆเพลงเพื่อว่ามันจะกลับมาอีกเพื่อมันจะกลับมาดังอีกเลย
ใช่ใช่ใช่มี ก็สาธุหวังว่าเพลงจริงๆมีปล่อยมาอีกครับมีอีก
อืม
จากลาก่อนแล้วก็มีอีก5เพลง
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็มีกลัวฝนที่
อืม
เหมือนจะอยู่ใน TikTok ที่เขาชอบเต้นๆกันใช่ใช่
ที่เขาเต้นกัน
ลองกลับไปดูยอดวิวในเพลงพวกนั้นบ้างไหมว่าหลังจากที่ลาก่อนนะแล้วเพลงพวกนั้นดังตามมาด้วยหรือเปล่า
ก็มีทยอยทยอยมาครับอย่างกลัวฝนเพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทยอยมียอดวิวเพิ่มขึ้นมาครับ
แล้วเราประสบความสำเร็จทางด้าน งานเพลงหรือยังคะเพราะว่าเราก็ย้ายมาสองทางแล้วเนาะ
สำหรับผมอะครับ
เออ
อยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้แล้วกันแบบว่าอยากให้คนรู้จัก หลายๆเพลงแล้วก็รู้จัก
อ่า
YourMOOD จริงๆอะไรเงี้ยแบบรู้จักหลายๆเพลง
อ่า อืม
เพลงที่กำลังจะปล่อยด้วยนะครับ
ฮะ
อัลบั้มเดี๋ยวจะมีอัลบั้มอะไรเงี้ยก็
อัลบั้มด้วย
อยากให้คนติดตาม อัลบั้มที่กำลังจะปล่อย
เพลงที่เขาปล่อยเป็นเพลงใหม่เป็นเพลงไหนเลย ที่กำลังจะปล่อย
ที่กำลังจะปล่อยครับใช่ครับเป็นเพลงใหม่
ฮะ เป็นเพลงแนวไหนฮะเพลงนี้
เป็นเพลงแนว synth rock แล้วกันครับ ใช่เป็น synthwave synth แบบเหมือนลาก่อนเนี่ยแหละ มันเป็นแนว
อ่า
synth pop อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะผสมผสานความร็อก
อ่า
rock and roll อะไรเข้ามา
อ่า
อย่างวันที่ปล่อยก็คือต้องไปดูเลยไหมคะว่าวันไหนที่ดี
หนักๆเนี่ยผมคิดอยู่ครับ ตอนแรกผมไม่คิดนะ พี่ๆทักผมคิดแล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ผมคิดว่าผมจะไปดูละ
กังวลต้องกลัวหามาดูลูกว่าแต่ต้องเข้าแล้ว
กลับแล้วเดี๋ยวเขาหามาดูแล้วเนาะ
ซินแสต้องเข้าแล้วฮะซินแสเข้าได้
เพลงนี้มีใครช่วยทำอ่ะ
The Toy ครับ
เดี๋ยวจะทำเหมือนเดิม
The Toy เป็นโปรดิวเซอร์
ให้เหมือนเดิม
คู่ใจใช่ครับ
อ่า
เหมือนเดิมตั้งแต่เพลงไหน
ก็เป็นเดอะทอยเหมือนทำมาตลอด
ตั้งแต่เพลงใช่ ใช่ครับ
ก็แต่ก็มี plan หลังจากเพลงนี้อาจจะมีเพลงปล่อย EP อัลบั้มด้วย
มีครับ มีปล่อยอัลบั้มภายในสิ้นปีนี้แน่นอนครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้ม หวังว่าทุกคนจะ
มา
มา
หา YourMOOD
ใช่มาหา YourMOOD ครับ
โอเค